สวัสดีค่ะ อาจารย์อาจารยเทพศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
อาจารย์หงสรสศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ดาวนะคะ กับศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ ประสบการณ์การดูดวงร่วม 12 ปีนะคะ ที่ได้ เป็นโครงการดูดวงสร้างอาคารปฏิบัติธรรมณวัดเจ้าอามนะคะ ซึ่งในการที่เราได้ดูดวงนะคะ ก็ได้เห็นความหลากหลายของดวงชะตาค่ะ แล้วความแตกต่างของในแต่ละพื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะ ถือว่ามีความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆนะคะ การนำเสนอดวงเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้ระหว่างกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะอาจารย์หงสรสนะคะ มีดวงที่น่าสนใจนะคะ จะมาบอกกล่าวกับ พวกเราด้วยนะคะ
นะคะค่ะสำหรับของวันนี้ที่จะมานำเสนอดวงนะคะจะเป็นดวงที่เกี่ยวกับจากอาชีพขายลอตเตอรี่สู่นักกฎหมายค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนละขั้วกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นดวงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะในดวงนี้ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ลัคนาก่อนนะคะว่าเจ้าชะตาลัคนาราศีตุลนะคะดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความมั่นคงแต่เจ้าชะตาต้องสร้าง
ค่ะ
ความสำเร็จจากความเพียรพยายามนะคะถึงจะประสบความสำเร็จทีนี้ดาวศุกร์นะคะครองสองเรือนภพนั่นก็คือตนุลักษ์กับภพมรณะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยต้องพัดจากถิ่นฐานบ้านเกิดพัดที่พัดถิ่นนะคะมาศึกษาที่อื่นนะคะมาสร้างความสำเร็จให้ตัวเองไม่ใช่ที่บ้านเกิดต้องพัดที่พัดถิ่นมาได้ดิบได้ดีที่อื่นค่ะนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือชีวิตของเจ้าชะตาเลยส่วนเรื่องของงานจริงๆแล้วงานของคนที่เป็นลัคนาราศี ตุลนะคะดาวเรื่องของการงานดาวภพกัมมะคือดาวจันทร์แต่ว่าดาวจันทร์ของเจ้าชะตานะคะการงานคือดาวจันทร์เนี่ยสถิตภพปัตตนิอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งมหาจักรมันก็เลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยคำว่ามหาจักรเนี่ยเป็นตำแหน่งดาวที่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมุมานะความเพียรพยายามอย่างมาก
ค่ะ
ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะทีนี้เราต้องมาตามต่อในพื้นดวงชะตาว่าดาวจันทร์ที่เป็นภพกัมมะเนี่ยไปสถิตในราศีเมษที่มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะดาวอังคารก็ไปสถิตในภพสหัชชะสหัชชะคือการติดต่อเจรจาเพราะฉะนั้นงานของเจ้าชะตาจะต้องไปสัมพันธ์กับบุคคลสัมพันธ์กับคนหรือต้องมีการติดต่อจะไม่ใช่งานที่เก็บตัวอยู่เบื้องหลังนะคะ
โอ้ถือว่าเป็นดวงที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะกว่าจะเจอในอาชีพของเจ้าชะตาเนี่ยเราก็ต้องตามต่อนะคะตามดาวตามเรือนภพต่อ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ดาวอังคารนะคะไปสถิตใน ในเรือนภพสหัชชะซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน
ค่ะ
นะคะดาวพฤหัสบดีจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษา แล้วเขาไปสถิตในภพปุตตะภพปุตตะคือการเรียนการศึกษาเหมือนกันแต่ว่าทำไมถึงได้ไปขายลอตเตอรี่ได้
อืม ค่ะ
เพราะดาวเจ้าเรือนภพปุตตะคือดาวราหูค่ะดาวราหูสถิตภพอริดาวราหูต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคได้ไหมเป็นได้ค่ะแล้วทำไมถึงได้เลือกเพราะดาวราหูไปเล็งกับดาวอาทิตย์ที่เป็นใจตนุเศษเราจะคือใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขายลอตเตอรี่จึงถูกใจเจ้าชะตาเจ้าชะตาก็เลยชอบที่จะทำอาชีพนี้นะคะแล้วเจ้าชะตาก็ได้ใช้อาชีพนี้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะแต่สิ่งที่เจ้าชะตาเลือกเรียนก็คือ1เลือกเรียนในเรื่องของกฎหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องย้อนกลับไป
ต้องมีดาวพฤหัสบดีเด่นนะคะ
ใช่ค่ะดาวพฤหัสบดีเพราะดาวพฤหัสบดีสถิตในภพปุตตะปุตตะแปลว่าเรื่องเรียนนะคะซึ่งเป็นมาจากเป็นเจ้าเรือนภพอริมันก็คือการเปลี่ยนแปลงเจ้าชะตาก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงจากที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยนะคะเลือกเรียนทางด้านกฎหมายซึ่งเรียนกฎหมายเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเป็นอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายอยู่แล้วนะคะแต่เขาไปสัมพันธ์ไปสถิตอยู่ในภพปุตตะที่มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนดาวราหูนอกจากจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ยังเป็นในเรื่องของการเรียนที่ต้องสัมพันธ์กับต่างถิ่นต่างแดนดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยเลือกเรียนกฎหมายระหว่างประเทศ
คนละขั้วกันเลยนะคะเนี่ย
คนละขั้วเลยค่ะแต่ว่าในเมื่อดวงตาสามารถเรียนทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศและสร้างความมั่นคงให้เจ้าชะตาได้ในอนาคตแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นดวงที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะหากท่านใดประสงค์นะคะจะตรวจดวงชะตานะคะติดต่อได้ที่
ค่ะ
@ดูดวง12นะคะไว้พบกันคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ